วันนี้เราจะมากินไม้แพลงนะครับ ราคา สามสิบห้า บาทซื้อจากเซเว่นนะครับ เราจะมา เป็นประกอบเป็นต้นไม้นะครับ ข้างเรามาดูข้างในกันนะครับ นี่จะมีกระถางกินได้หมดทุกส่วนเลยนะครับ นี่นี่จะเป็นตัวต้น นี่ก็ดินนะครับ ดิน แล้วขอจานนะครับ นี่เราจะเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะวางกระถางก่อน แล้วค่อยใส่ดินนะครับ ดิน ตื้อตื้อตื้อ ตกตกตก เราใส่เสร็จแล้วครับ นี่คือเม็ดดินครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดินกันเลยนะคะ อืมรสชาติกรอบๆครับ ช็อกโกแลตอยู่ข้างนอกแล้วขนมปังมันอยู่ข้างในครับขนมปังกรอบครับ และส่วนต่อไปเราก็จะมาทำต้นไม้ครับ นี่ เอาต้นนี้ครับสองต้นนะครับ ต้นนี้ กับต้นนี้ครับ นี่ เราจะเลือกต้นนี้ครับตึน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  ใส่ ตึนตึน นี่ครับ อย่างนี้จะเอียงเอียงหน่อยนะครับ มันตั้งไม่ค่อยได้ครับ กินได้ทุกส่วนครับ กินได้ทุกส่วน นี่ครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่เราเปลี่ยนลองเปลี่ยนนะครับ เป็นอันนี้จริงๆนี่ตั้งตรงเลยค่ะ ตึงตึง ตกเลย เราจะมาลองชิมตรงส่วนกระถางกันก่อนเลยนะครับ อืมรสชาติ ช็อกโกแลตครับ ใช่ครับกินได้ส่วนนะครับได้ทั้งต้น เม็ดดิน กระถางครับ Chocolate D I Y My Plant ครับ ซื้อได้ในราคา สามสิบห้า บาทครับ ซื้อได้ที่เซเว่นนะครับ มีแบบหกแบบนะครับ มีละสองเซตครับ แบบของเจนเทอร์เลยครับ มีสองเซต นี้ครับ ขอตัวไปกินก่อนนะครับ บ๊ายบาย